สิงโตน้ำเงินครามเชลซีสะกดคำว่าชนะเป็นแล้วนะครับ หลังจากเปิดบ้านเอาชนะไบรตัน 1-0 ในศึกคาราบาวคัพ พร้อมกับตีตั๋วเข้าสู่รอบต่อไป ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องเจอกับผลการแข่งขันที่ไม่เป็นใจมา 3 เกมติดต่อกัน ชนิดที่ยิงประตูใส่ใครไม่ได้เลย สำหรับชัยชนะในเกมนี้ของเชลซีก็ถือว่ามีหลายเรื่องที่น่าสนใจ มีอะไรกันบ้างก็ติดตามได้กันในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงหลังเกมนะฮะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะครับ เรื่องแรกก็คือการมีฟูลแบ็ก3คนครับในเกมกับไบรตัน ซึ่งตอนประกาศรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงก่อนเกมเนี่ย แฟนๆ น่าจะรู้สึกเซอร์ไพรส์กับการวางหมากของโปเชตติโน่ เพราะมันปรากฏชื่อของผู้เล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กถึง 3 คน นั่นก็คือเบนชิลเวล มาร์คุคุเรยา และเอียนแมสเทน ซึ่งพอมาเห็นการยืนตำแหน่งจริงๆ ก็จะเห็นว่าเบนชิลเวลเนี่ยเป็นแบ็กซ้าย คูคูเรยาเป็นแบ็กขวาครับ ส่วนเอ็นแมสเทนเนี่ยก็ยืนเป็นปีกขวา และหนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจก็คือคูคูเรยาต้องรับมือกับแนวรุกตัวอันตรายอย่างคารุมิโตมะ ซึ่งถึงแม้จะมีปัญหาอยู่บ้างในการเล่นตำแหน่งที่ไม่ถนัด แต่โดยรวมคูคูเรยาก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ทางมิโตมะเองก็ไม่ได้ท็อปฟอร์มที่สุดในวันนี้ แถมตัวอย่างเอียนแมสเทนเนี่ยก็เหมือนกับถอยมาช่วยคูคูเรยาเป็นส่วนใหญ่ ทำให้บทบาทในเกมรุกอาจจะไม่ได้เยอะครับ แต่ก็ทำได้ดีในเกมรับกับอาวุธเต็มไม้เต็มมือของไบรตัน ขณะเดียวกันครับก็มีอาการบาดเจ็บของเบนชิเวล ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหาใหญ่ที่เชลซีต้องเจอ ก็คือลิสต์รายชื่อผู้เล่นที่เจ็บยาวเป็นหางว่าว ซึ่งเกมนี้ถึงแม้ว่าจะได้ชัยชนะมานะครับ แต่ก็ต้องสังเวยผู้เล่นอย่างเบนชิเวลที่มีอาการบาดเจ็บแฮมสตริง ทางสโมสรเนี่ยยังไม่ได้ออกมายืนยันครับว่านักเตะบาดเจ็บสาหัสแค่ไหน และต้องใช้เวลาพักฟื้นนานเท่าไหร่ แต่ทางโปเชติโน่คิดว่าไม่น่าจะรุนแรงครับ และอาจพักแค่ราวประมาณ 7-10 วัน ดังนั้นเนี่ยในเกมต่อไปกับฟูแล่มก็ไม่น่าจะมีชื่อของชิลเวลนะครับ ดังนั้นเนี่ยในการวางหมากนัดต่อไป ก็เป็นเครื่องหมายคำถามว่าโปเชติโน่จะจัดทีมอย่างไร จะยังใช้เลวายโควิลไหม หรือว่าจะให้โอกาสมาร์คุคุเรยาที่ฟอร์มดี บางทีอาจจะเป็นเอียนแมสเทนก็ได้นะครับ เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยถือว่าโดดเด่นในการวิ่งไล่เพรส และสามารถป้องกันลูกครอสของไบรตันได้ดีอีกด้วย เรื่องต่อมาก็คืออาจจะถึงเวลาของโคพาลเมอร์นะครับ เพราะว่าพาลเมอร์เนี่ยคือผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของเชลซีในค่ำคืนเมื่อวานนี้ครับ จากความอันตรายที่สร้างให้กับหลังบ้านของไบรตัน เคลื่อนที่ไปกับบอลได้ดีครับ เทคนิคยอดเยี่ยม มีการสร้างสรรค์โอกาสที่ดีอยู่หลายครั้ง และวันนี้เนี่ยก็ได้ลงเป็นตัวจริงในนัดแรกกับเชลซี เขาทำได้1แอสซิสต์ครับ โดยจ่ายให้กับนิโคลัสแจ็กสันส่งบอลซุกก้นตะข่าย สิ่งที่โคพาลเมอร์แสดงให้เห็นในวันนี้ พิสูจน์ได้ชัดเลยครับว่าเขาเองเนี่ยคู่ควรกับการออกสตาร์ทเป็นตัวจริง และควรเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก พร้อมกับถอยเอนโซ ฟาร์นันเดสกลับไปยืนในตำแหน่งเดิม เพื่อรักษาความสมดุลในแดนกลางของเชลซี ซึ่งไม่รู้ว่าโปเชตติโน่จะตัดสินใจอย่างไรในเกมนัดต่อไป แต่นี่ก็เป็นสิ่งที่แฟนๆเชลซีอยากจะให้มันเกิดขึ้น เรื่องต่อมานั่นก็คือเรื่องของแจ็คสันหวังนะครับหรือว่านิโคลัสแจ็คสัน เพราะทางโปเชตติโน่เนี่ยก็ยังคงเข็นแจ็คสันลงเป็นตัวจริง ทั้งที่เดิมทีคาดว่าน่าจะพักครับแล้วก็เป็นโอกาสของอามาโดโบรยาหรือไม่ก็ดาวรุ่งอย่างเจ้าหนูดาวิดวอชิงตันครับ ซึ่งเหตุผลก็เพราะว่าอยากให้นักเตะได้เรียกความมั่นใจจากการทำประตู ตอนแรกเนี่ยก็คาดว่าจะลงเอยแบบหนังม้วนเดิมเพราะในครึ่งแรกเนี่ยพ่อแจ็คสันของเราก็เงียบกริบครับแล้วก็ได้แค่วิ่งไปวิ่งมา แต่พอมาครึ่งหลังก็สามารถทำประตูได้จากการทำแอสซิสต์ของโคพาเมอร์ สัมผัสได้เลยครับว่า take สัมผัสได้เลยครับ take สัมผัสได้เลยว่านับตั้งแต่นั้นเนี่ยตัว take สัมผัสได้เลยครับว่านับตั้งแต่นั้นเนี่ยตัวของแจ็คสันเองก็คลายความกดดันลงไปเยอะ จริงๆเขาก็บวกประตูที่2ให้กับตัวเองได้ด้วยแต่น่าเสียดายที่โดนจับล้ำหน้าซะก่อนนับว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับทีมของโปเชตติโน่เพราะเชลซีเก็บชัยชนะได้แล้วและตัวแจ็คสันเองก็ทำประตูได้ด้วย และเรื่องสุดท้ายครับแหมอดจะคิดไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของการมีลุ้นถึงแชมป์นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้โปเชตติโน่เคยลั่นวาจาไปแล้วว่าถ้วยคาราบาวครับคือหนึ่งในเป้าหมายของเขาในซีซั่นนี้แล้ววันนี้พวกเขาก็ปราบทีมแข็งอย่างไบรตันได้ส่วนรอบต่อไปเนี่ยก็เจอกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ทีมจากแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะได้ตั๋วเข้ารอบ8ทีมสุดท้าย ทำไมถึงมองว่าเชลซีมีโอกาสเป็นแชมป์นะครับ อันดับแรกก็คือทีมอย่างแมนซิตี้สเปอร์และวิลล่าเนี่ยมันตกรอบกันไปหมดแล้วครับ ทางอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเองก็ดูไม่ได้เน้นถ้วยนี้สักเท่าไหร่จากการให้โอกาสตัวสำรองและดาวรุ่งเป็นส่วนใหญ่ จะมีก็แค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่มีภารกิจในการป้องกันแชมป์รวมไปถึงนิวคาสเซิลที่กำลังตามหาความสำเร็จแรกในยุคที่เจ้าของทีมเปลี่ยนมาเป็นกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบีย ดังนั้นเนี่ยเชลซีถือว่ามีลุ้นแชมป์ในรายการนี้ได้เลยครับ ส่วนเพื่อนๆล่ะฮะมองหลังเกมที่เชลซีเอาชนะทางไบรตันว่าอย่างไรกันบ้างใครโดดเด่นที่สุดในเกมนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ